โปรแกรมการแข่งขัน รอบรองชนะเลิศ ฟุตบอล วอลเลย์บอล ซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ที่กัมพูชา การแข่งขันฟุตบอลหญิงรอบรองชนะเลิศระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเมียนมา วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกา ณ สนามอาร์มี่สเตเดียม โปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงรอบรองชนะเลิศ ซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คู่ที่หนึ่ง เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติฟิลิปปินส์ คู่ที่สอง เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ระหว่างทีมชาติเวียดนามกับทีมชาติอินโดนีเซีย การแข่งขันฟุตบอลชายรอบรองชนะเลิศ วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีอยู่สองคู่ คู่ที่หนึ่ง เวลา สิบหกนาฬิการะหว่างทีมชาติอินโดนีเซียกับเวียดนาม คู่ที่สอง เวลา ยี่สิบนาฬิการะหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเมียนมา ณ สนามมรดกเตโช ประเทศกัมพูชา